อ่ะพี่อั้มครับกับการเปิดตัววันนี้เป็นยังไงบ้าง
เป็นอย่างที่เห็นเลยค่ะ
ก็คือสวยออร่ามาเลยใช่ไหมคะ
ค่ะก็ดีค่ะดีค่ะ อะไรล่ะเร็วๆ
หมายถึงว่าเห็นบอกว่ากว่าจะตัดสินใจรับตัวนี้คือต้องแบบว่า
อุ้ยเอาพูดจริงนะตัวนี้น่าจะ4-5 เดือนเพราะจากที่คุยกันตอนแรกๆอะค่ะ
เพราะหลายคนมองว่าถ้าพี่อั้มจะรับพรีเซนเตอร์อะไรต้องได้ลองใช้ก่อนถึงจะ say yes
อันนี้เรื่องจริงๆนะคะและยิ่งสมัยนี้มันมีปัญหาอะไรมากมายใช่ไหมเราต้องตรวจแล้วตรวจอีกดูแล้วดูอีกมันเยอะเลยอะค่ะ
อย่างตัวนี้เราให้ความสำคัญตรงไหนเป็นพิเศษครับ
เรื่องของ เนื้อสัมผัส เพราะบางอย่างที่อ้ำบอกว่าเซรั่มต่างๆอะชอบบาง แต่ตัวเนี้ยจะมีความนุ่มและมีความชุ่มชื้นสูง คือจะไม่ได้บางหายไปกับผิวอะค่ะ แต่ยังเกาะผิวอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
เห็นว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์เขาให้อิสระในการตัดสินใจเราค่อนข้างมากว่าถ้ายังไม่ถูกใจเราก็ยังไม่
ไม่ดีจริง
ใช่จนกว่าจะดีจริงแล้วมันดีจริงๆค่ะ ลองอยากให้ลองนะคะ
อืม
อีกอย่างบอกว่าเป็นเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายก็คือใช้ได้เลย
เขาบอกว่าคนผิวแพ้ง่ายใช้ได้อ้ำก็เลยเอ๊ะเราต้องลองด้วยตัวเองแล้วเพราะอ้ำเป็นคนที่แพ้กับทุกสิ่งทุกอย่าง และอันนี้อ้ำลองด้วยตัวเองแล้วอุ้ยไม่แพ้ใช้ได้ ดีด้วยค่ะ
ให้ฝากผลิตภัณฑ์เพราะวันนี้เราสวยมาก
ฝากผลิตภัณฑ์ได้ใช่ไหมคะ ฝากโลนาร์กด้วยนะคะ ลองเองค่ะ
อืม
ใช้เองจริงๆนะคะ แล้วก็มันดีจริงๆเลย อยากให้ทุกคนลองจริงๆค่ะ
อืม เป็นไงบ้างครับหลายคนบอกว่าถ้าสินค้าตัวไหนเปิดใหม่เราเขาต้อง จ้างเราเป็นพรีเซนเตอร์เพื่อที่จะเอาฤกษ์เอาชัย
จริงเหรอ ถ้าจริงนี่ได้ดุมโอทุกแบรนด์แล้ว
ใช่ อืม
ถ้ามันจริงอะเนาะ
เออที่จริงมาถามนะวันนี้คือตรงไหนที่เรายังรู้สึกว่ายังเป็นได้อีกพรีเซนเตอร์เพราะเราเป็นมาตั้งแต่หัวจรดเท้าแล้ว
คิดนานเลยนะ
ถ้าทำไมไม่มีนะ <laughs> คงใกล้วัยแล้วไม่ได้ละ
เออที่จริงมีติดต่อเข้ามาเยอะไหมครับผมกับ ผลิตภัณฑ์ต่างๆณวันเนี้ย
ณวันนี้ยังมีคุยค้างอีกแค่ตัวเดียวเองค่ะ
อืม เพราะหลายคนก็ยกว่าเราเป็นหนึ่งในห้าคนที่ค่าตัว
คือตอนนี้เอาว่ามันยากสมัยนี้ที่เป็นข่าวกันทุกวันนี้ก็เยอะนะคะ เมื่อก่อนเราเรื่องเยอะยังไงทุกวันนี้มันต้องหนักกว่าเดิมอีกอะแล้วมันก็
<laughs> ยังไงอ่ะ
แต่มันก็คือเป็นผลจากสิ่งที่เรา เมื่อก่อนมันจะไม่มีใครเรื่องเยอะเท่าอ้ำแต่ทุกวันนี้อ้ำคิดว่าทุกคนเรื่องเยอะแบบเนี้ยกันทุกคนแล้ว
อ่ะอ่ะ
ก็จะเป็นมาตรฐานเดียวกันต่อไปนี้แล้ว
อืม อืมแม้เราจะมีข้อจำกัดเยอะแต่หลายคนก็จะทุ่มเพื่อที่จะ
เมื่อก่อนลูกค้าจะไม่เข้าใจ แต่ตอนนี้อ้ำคิดว่าทุกคนดาราทุกคนก็คงต้องทำแบบเดียวกันแล้ว อย่างที่อ้ำเคยทำมาก่อน ก็คิดว่า
อืมอืม จริงๆด้วยความที่เราเป็นอั้มพัชราภามันยากกับการตัดสินใจจะรับหนึ่งตัวไหมกับผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เขามา
ยากค่ะ เพราะว่า เราอยากให้ทุกอย่างมันดีอ่ะ ถ้าเกิดมันมีอะไรที่เสียขึ้นมาอ่ะอ้ำพูดยกตัวอย่างง่ายๆครีมอ้ำทำมาอ้ำไม่เคยเปลี่ยนสูตรเลยอ้ำเปลี่ยนมาแล้วมันไม่ดีสักที อ้ำก็เลยใช้ตัวเดิมตลอดอะไรเงี้ยมากี่ปีแล้วเพราะว่าเราลองแล้วมันไม่ดีเราก็ต้องใช้ตัวอันเก่าก่อนค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่เราเป็นซูเปอร์สตาร์หลายคนก็พี่อั้มก็ยืนยันมาตลอดว่าอั้มใช้จริงแล้วก็ใช้เหมือนเดิมมาโดยตลอด
ใช่ค่ะ
กับคำตอบที่เขาถามว่าคำถามที่ถามว่าอยากสวยเหมือนอั้มพัชราภาต้องทำยังไง วันนี้ยังมีคำตอบให้อยู่ไหมดูเธอหายใจ
ทำอะไรอ่ะแค่พูดก็กระดากปากกันเนาะ <laughs> อย่าให้พูดเลย
เออ จริงๆมีคนมาถามเยอะเรามีคำตอบตรงนี้ให้เขาไหมอ่ะ
อ้ำไม่ได้มีการดูแลตัวเองอะไรมากเป็นพิเศษนอกจาก ทาครีมตั้งแต่ตอนมัธยม
ไม่ทันแล้ว
ครับ
เริ่มไม่ทันแล้ว
ไม่
ไม่ทันแล้ว
ตอนนี้ไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน
เริ่มช้าก็มันก็ช้าๆแต่มันก็ดีกว่าไม่เริ่มเลยนะคะอ้ำเริ่มเร็ว
แต่ในสิ่งหนึ่งที่เราไม่เคยค่อยได้ยินคือพี่อั้มไม่ค่อยพบแพทย์ที่ต้องแบบว่า
แพทย์อะไรอ่ะ
โทษทีนะเหมือนศัลยกรรมต้องยังไม่จำเป็นเลยสำหรับนะ
อ้ำขอเทียบไปตอนเด็กๆอ้ำอ่ะอ้ำว่าเราอายุเท่านี้มันเราไม่เปลี่ยนเพราะเด็กๆอ้ำไม่ได้ฉีดเลยจนกว่า38ขึ้นมา37
อืม
38เนี่ยมันเริ่มทำเครื่องขึ้นมาเครื่องนู่นเครื่องนี้เริ่มฉีดนู่นฉีดนี่
อ่า
ใช่ค่ะแต่ตอนเด็กอ้ำไม่ได้นั่นเลยเพราะฉะนั้นอ้ำก็เลยไม่ได้เปลี่ยน
อืมอืม
อะไรมากบางคนเขาเริ่มทำตั้งแต่เด็กอย่างเด็กสมัยเนี้ยชอบทำไปตั้งแต่เด็ก
อืม อืม
อ้ำไม่รู้ว่าตอนอายุ40กว่าเขาจะหน้าตายังเป็นเขาอยู่ไหมอะไรเงี้ย
อ่าแต่เราดีใจไหมเวลาคนเจอเราชอบบอกว่าหน้าสดเราแบบ มันไปได้มันผ่านมันดี
มันแค่พอใช้ได้ดีกว่า
ทำไมอ่ะ
จะให้ฉันชมตัวเองว่าฉันสวยเหรอ
เอาเราก็ชมสิชมสิสวย
ชมได้
ได
ชมได้สวยจ้ริง
ไม่ได้
สวยจริง
สวยจริง
ไม่ได้ไม่ได้
ค่ะ ได
พอใช้ได้
้
เขินเหรอเขิน
มันอายเขา พอใช้ได้ค่ะ
แต่เขาบอกว่าหลักฐานอยู่ที่หน้ามันคือฟ้องว่ามันคือเรื่องจริง
ไม่พอใช้ได้เธอก็จะอวยฉันอยู่ได้เธอจะให้ฉันพูดอะไร
เออ ไม่ใช่
หน้าสดก็รอด
เออ มันยากมาคำถามเนี่ยมันไม่มีคำตอบ
อ้ำไม่ได้นอนดีอ้ำไม่ได้กินดี
เล่นเกมด้วย
อ้ำใช้สายตาหนักมาก
ดูซีรีส์ด้วย
เออ
อ้ำไม่มีอะไรดีเลย
อืม
นอกจากอ้ำทาครีมแต่เด็ก
เออจริงๆเราซีเรียสมันเราอยากสตาร์ฟหน้าเราอย่างนี้
อยากทุกวันนี้พอเห็นการเปลี่ยนแปลงหน้าแม้แต่นิดเดียวอ่ะเสียใจเหลือเกินไม่อยากออกจากบ้านเลย จริงๆ
ตรงไหนเหรอมันตรงขอโทษตรงไหนที่รู้สึกแบบว่าเสียใจรู้สึกว่าอืม
ยังไงคะพี่อ้ำ
ก็ทั้งหน้านั่นแหละ
อู้
มันก็มีค่ะมันจะไม่เหมือนเดิม ตาเด็กกับตาที่อายุมากขึ้นมันจะไม่เหมือนเดิมแต่ยังดีว่าเราก็บอกว่าโชคดีที่ไม่เปลี่ยนเวลาเราไปหาหมอเราก็บอกว่าหมอคะ คือสนิทกับคุณหมอด้วยนะแล้วก็เป็นคลินิกที่เรา
อ่า คุณ
ประจำ
ไว้ใจ
เคยเออ
เราก็จะบอกคุณหมอคะ อะไรก็ได้ขอค่อยๆนะคะมาได้เรื่อยๆแต่ค่อยๆไม่อยากจะแบบโคมค่ะ
ถาโถมเหรอ
ไม่อยากจะโคมคามแล้วมันจะมาทำให้เราเปลี่ยน
อ่า
อ้ำมาได้บ่อยๆอ้ำสามารถมาได้เรื่อยๆอ้ำขอแบบค่อยเป็นค่อยไปอ้ำไม่อยากให้มันแบบ
อืม
ทีละนิดทีละนิด
ใช่เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเร็วอ้ำยังรับไม่ได้การเปลี่ยนเร็ว
อืม
ไปรอด
ถึงก็ยัง
กินอย่างทุเรียนเกี่ยวไหมคะแม่
จะบอกว่าที่ผ่านมาตั้งแต่เด็กกินทุเรียนแล้วทำให้ผอมสำหรับอ้ำนะคะอ้ำไม่รู้คนอื่นเป็นยังไงแต่อ้ำอ่ะ
เออ
เรียนเลย
ทำให้ผอมแต่ไม่ได้กินอย่างอื่นไปนะ
อ่า
แต่ทุกวันนี้มันทำให้อ้ำอ้วนเพราะอ้ำกินทั้งเค้กทั้งครัวซองทั้งทุเรียน
อ๋อ
มันเยอะมากจนอ้ำเอาน้ำหนักลงยากมากเลย
อื
เมื่อก่อนภายใน
ม
2-3 วันอ้ำลงได้แต่ตอนนี้อ้ำกว่าจะลงนะ
อืม
แค่ดมก็อ้วนแล้วอะ
อืม
แค่ดมก็ท้องอืดแล้ว
เออ
แสดงว่าตอนนี้พี่อ้ำเองก็ประสบปัญหาน้ำหนักขึ้นไวเหมือนกัน
ขึ้นไวค่ะ ประสบปัญหา
แต่ว่า
หนักอยู่ค่ะ
โปรโมทฉันลดมาก อืมอย่างล่าสุดที่เราโพสต์ว่ามีคนเอารูปเราไปแอบอ้าง
จำไม่ได้แล้วอ่ะอ๋อ
เกม
เออเอาเป็นยังไงบ้างที่ไปที่มาเราไปเห็นยังไงบ้าง
ค่ะ จบแล้วเขาขอโทษแล้วค่ะ น่าจะไม่ใช่คนไทยมั้งคะ
เอาเหรอ
อ๋อ
น่าจะต่างชาติ
อืม
อันนี้พี่อ้ำได้แบบ
แจ้งตำรวจค่ะ
เอาเรื่อง
แต่ก็คือไม่มีอะไรแล้วอัพก็ลบไป
อ๋อ
พอเขาขอโทษแล้วเขาก็ลบแล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก็ไม่ได้มีการดำเนินคดีอะไรต่อใช่ไหมยากแค่
พอเขาลบแล้วเขาขอโทษก็โอเคอ้ำก็เข้าใจได้ค่ะ
อันนี้
เราก็ไม่เอาเรื่องต่อใดๆจบแค่นั้น
เออพี่อ้ำไม่เอา เจอบ่อย
ใจดีเนาะใจดีเนาะ
อันนี้พอ
เจอบ่อยไหมคะพี่อ้ำอะไรแบบนี้
ที่โดนแอบอ้าง
ที่โดนแอบอ้างแบบเนี้ย
ก็เจอบ่อยนะคะที่ผ่านมาก็เจอบ่อย
พี่อ้ำเอาแค่คำขอโทษเนี่ยเหรอไม่เอาเป็นชิ้นส่วนไม่เอา
คือถ้าคนที่เขาดื้อด้านอะ แล้วมัน คืออธิบายไงให้เขาจะเอาดื้อด้านแล้วก็ไม่เอาออกยังแบบท้าทายอะไรเงี้ยมันก็จะอันนั้นอาจจะต้องฟ้องหรือว่าแต่อันเนี้ยเขา พอเราพูดไปปุ๊บ แจ้งคุณตำรวจปุ๊บ
อ่า
ทุกอย่างเขาเอาออกแล้วเขาเขียนขอโทษอ้ำก็ถือว่าจบ
อ่
ก็ไม่ได้ติดใจว่าที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าที่เราต้องออกมาพูดเราไม่รู้ว่าเขาอ่ะมันเป็นเกมที่แบบหลอกเงินเป็นเกมการพนันหรือเปล่าอาจจะเป็นเกมที่เข้าไปเล่นเป็นเกมดูน่ารักน่ารักแต่จริงๆแล้วมันเป็นการพนันหรือเปล่าเงี้ยเราแค่ออกมาพูดว่าเราไม่เกี่ยวข้องนะแค่นั้นเอง
ช่วงนี้ถามพี่อ้ำหน่อยค่ะพูดถึงการกินเพราะค่ะว่าพี่อ้ำเหมือนจะเป็นนักรีวิวแล้วเพราะว่าไปงานพี่เอไปร้านมิกมาตอนนี้คนตามไปถล่มทลายมากเลยค่ะ แต่งตัวเป็นนักรีวิว
อ้ำชอบไปตลาดพวกนี้อยู่แล้วทุกคนพอทราบว่าจะเจออ้ำได้ทุกคนแอบถ่ายรูปตามตลาดพวกนี้
อ่า อ่า
อ้ำชอบการกินของพวกนี้มาก
อ่า
แล้วเมื่อวานอ่ะพี่เอให้อ้ำมา เชื่อไหมเต็มคันรถตู้เย็นฝาตู้เย็นอ่ะแช่ไม่หมด
เหมาทุกร้าน
เพราะพี่เออ่ะอยากจะให้อ้ำอุดหนุนกับทุกๆร้านด้วยโดยเขาก็จ่ายให้เราอย่างเงี้ยแล้วเอาของมาไม่พอต้องเอารถอีกคันไปเอามานะรถของบ้านพี่เอมาส่งอีก
อ่า อืม
เยอะมากเขาอยากอุดหนุนทุกร้านนะคะ
จอยเลยใช่ไหมคะ
แล้วให้เรากินนะคิดดูดิว่าเราก็บอกว่า เรากินได้ทีละนิดได้ไหมแต่เราก็ต้องกินทุกร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยจอยเลย
ใช่
จริงๆเราคิดจะเปิดร้านในของเอแฟร์ไหมบ้างไหมครับ
เฮ้ย
เออ
ตีทำไมเธอรู้อ่ะ
อ้าว
เออ
อีก3 เดือนอันจะเปิดเหมือนพี่เอได้ละค่ะ
เออ
ฝากมาด้วยนะ
อ่า
มาหลายๆครั้งได้ไหม
อ่า
มาทำข่าวนะ
อ่าอ่าอ่า
มานะ โอเค
อ่าอะไรคือแรงบันดาลใจที่รู้สึกว่าอยาก
แต่ยังไม่บอก
ก็อ้ำอ่ะชอบกินอันนี้แล้วอ้ำไปที่อีทวิวอะค่ะเซ็นทรัลแถวบ้านอ้ำแถวเลียบทางด่วน
อืม
อ้ำก็ไปเดินซื้อตลอด
อ๋อ
ก็รู้สึกว่าถ้ามันมีอะไรที่เราแบบเลือกร้านค้าได้อะที่มันรวมร้านค้าที่เราชอบอะมันก็ดีมากนะ อย่างงานพี่เออะมันเป็นรวมร้านค้าที่
อ่า
อ้ำไม่เห็นมีเจ้าไหนที่ไม่อร่อย
อ๋ออันนี้คือจากสนองนี้เพราะเราชอบกิน
อ้ำชอบเดินซื้ออันเนี้ย
อ่า
ชอบอาหารที่แปลกๆอย่างเงี้ยเพราะบางทีบ้านอ้ำอยู่ไกลแกร็บมันไม่มาส่งอ้ำอ่ะ
อุ๊ยสะเทือนใจแกต้องทราบปะเนี่ย
ไม่ได้
เขาไม่มาส่ง
เราก็เลยไปเอง ไปเดินเอง
ส่งอ่ะแต่เขาคิดเพิ่มอ่ะ
อ๋อบวกเพิ่ม
ไม่ใช่แกร็บไม่ดี บ้านอ้ำอ่ะมันเป็นสองประตูประตูเข้าออกอันเนี้ยคนนอกเข้าไม่ได้
ระยะทาง
อ่า
ประตูอันเนี้ยแกร็บเข้าได้แต่มันไกลบ้านอ้ำ3 กิโลประตูที่ใกล้อ่ะแกร็บเข้าไม่ได้แกร็บเข้าไม่ได้
ไกลหน่อย
อ่า
อ้ำโดนชาร์จบางทีก็ โดนด่าด้วย
เอ้า
ไกลไป
<laughs> ใช่อ้ำก็เลยบอกว่าเออฉันไม่สั่งก็กินอาหารแถวบ้านละกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเวลาออกมาทีก็ต้องซื้อตุนตุนไว้
ใช่เอา
อย่าง 3 เดือนที่จะเปิดนี่คือเราจะต้องยังไงบ้าง
อ่า
ให้เชิญชวนว่า
คัดร้านเองไหมคะ
ทำร้านเองหรือจะเปิดเป็นแฟร์เลย
ก็คัดร้านเองอยากคัดร้านเองด้วยค่ะอยากได้ที่อร่อยอยากได้ที่มันมาแล้วมีทุกอย่างจริงๆอ่ะ และอ้ำซื้อจริง
อืมการันตีได้ว่าเรารีวิวมาหมด
ๆแต่พี่เองานพี่เอเขาทำไปดีมากๆแล้วอ้ำไม่รู้ว่าอ้ำจะทำอะไรไปสู้เขา
อ่า
มีเพลงแข่งกับพี่เอไหม
เขาปูเฟอร์สีชมพูเราจะยังไง
อ่าเขามีเฟอร์มีขนด้วย
เราต้องปูสีม่วงรอเขาเลยอ่ะ
เออ เออเกทอมอ่ะ
จริงๆพี่เอมีส่วนอันนี้ด้วยนะคะของอ้ำพี่เอก็เสนอแนะด้วยก็อาจจะชวนเขามาหุ้นด้วยอะไรเงี้ยอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ่า ไม่ได้มาเปิดแข่งกันอย่างนี้ไม่ใช่
ก็อยากจะแข่งกับนางแต่
อ้าว
สู้นางไม่ได้หรอก
เออ
แน่นอนว่าต้องมีเมนูโปรดอยู่ในนั้น
ใช่ค่ะต้องมีครัวบ้านเอในนี้แน่นอน
อืม เอออ่ะให้พี่อ้ำฝากอีก3 เดือนเจอกัน
3 เดือนเลยเหรอเราจะไม่เจอกันอีก3
กดดันแล้วนะ
เดือนแล้วใช่ไหมคะ
ไม่เชิญไงแต่หมายถึงว่าเราจะต้องฝากไอ้อ้ำแฟร์หรืออ้ำยังไง
อัพแฟร์
เอาฝาก
อ้ำเฟส
ค่ะ
พี่ๆน้องๆนะคะทุกคนว่ามาทำข่าวนะเราบังคับเลยนะ
อ่า
คุณต้องมาทุกครั้งได้ไหม
อ่า
มาช่วยอ้ำเนาะ
อาจารย์
พี่อ้ำคะแล้วในฐานะที่เราเป็นพรีเซนเตอร์ของโลนัสเนี่ยค่ะมีแผนที่จะเห็นพี่อ้ำได้เดินพรมแดงกับ
อ่า
โพส
เดินพรมแดงเนี่ยค่ะแบบงานอีเวนต์พรมแดงกับของโลนัสเนี่ยมี
โลนัสไปเดินพรมแดงที่ไหนนะ มีด้วยเหรอ
แบบว่าในปีนี้ภายในปีนี้มีแววไหมคะว่าจะมีการจัดได้ทางแบรนด์ได้คุยกับเราไว้ไหมหรือว่ายังไม่ได้มีการคุยยังไม่มีการ plan
สินค้าก็มีเดินพรมแดงกันด้วยเหรอคะของไทย
ใช่ค่ะ
เอาก็ไม่รู้นะ
เกิดแบบว่ามีงานใหญ่เปิดตัวสินค้าที่
อันนี้คือเปิดตัวครั้งแรกของโลนาค่ะก็คิดว่าน่าจะอันนี้นอกจากโลนาเขาจะเลี้ยงขอบคุณลูกค้าหรือว่าเลี้ยงขอบคุณตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปก็อาจจะต้องไป
ค่ะ ก็ยังจะมีร่วมหลาย
แน่นอน
ๆ งานเพราะว่าเขาให้เราเป็นแบบพรีเซนเตอร์อันดับหนึ่งของแบรนด์ ทางโรงงาน
เหรอคะ
ใช่
ขอค่ะ
เขามีสโลแกนด้วยนะคะพี่อั้มแบบสวยตลอดกาลอะไรสวยดังพระอาทิตย์เนี่ยค่ะที่ทางแบรนด์อะมอบให้พี่อั้ม
ว่า อ๋อ
สโลแกน
ก็ขอบคุณมากจ้างอ้ำตลอดนะคะ โอเคนะคะ
ค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตกลางค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่อ้ำมองกลางก่อนได้เลยนะ
ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย ร้อนเนาะ
ใช่
ตีเธอต้องมาด้วยนะตี
มาจ้ามาจ้า พี่เอก็แจก200พี่อ้ำต้องแจก500อัดไว้อัดไว้
พี่เอแจกเท่าไหร่
250เองไม่สมฐานะ
ขอโทษนะ250แกกินพอไหม
ไข่พะโล้ก็เท่าไหร่เห็นไหม
ถ้ามางานเอามาให้300
ให้เท่าไหร่นะพี่อ้ำ
เอาไปเอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
ให้เท่าไหร่นะ
แบบ300 จากที่ไหน
เราค่อยหยิบ
พี่อ้ำจ่าถอยหลังนิดนึงโอเค
จากที่ไหน
แต่ที่ไหนยังไม่รู้เลยเหรอ
พี่อ้ำพี่อ้ำพี่อ้ำจ่ากล้องน้องนี่ครับหนึ่งสองโอ้โหสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
พี่อ้ำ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 กล้องตีครับพี่อ้ำกล้องตีสวยๆแป๊บนึงนะคะจับผมหน่อยจับผมหน่อยค่ะจับผมหน่อย
ไม่อยู่แล้ว
จับผมหน่อยค่ะจับผมหน่อยค่ะ ต้มหูมาครบแล้วเมื่อกี้ต้มหูไม่มาต้มหูมาแล้ว
ลืมไงถึงว่าเอ๊ะอ้ำลืมอะไรเนาะ
อีกรูปนึงอีกรูปนึงค่ะ สุดแดงมาออนใส่ได้